เกียรติมากนะครับในฐานะนักร้องที่ได้มาร้องเพลง
ก็บอกว่าแอบหวั่นเหมือนกันสำหรับโควิดระลอก2ครับก็ทำเอางานถูกยกเลิกไปสำหรับนักร้องชื่อดังไอซ์ ศรัณยูก็หลังจากที่คิวงานเนี่ยถูกเลื่อนออกไปเพราะจังหวัดที่ไปเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงครับเจ้าตัวก็ได้เผยว่าคิวงานก็ยังมีอยู่ทุกวันแหละก็มีแค่ในส่วนของภาคเหนือที่ถูกเลื่อนออกไปก่อนส่วนรายการท่องเที่ยวยังไม่ได้คิดทำจริงจังแค่อยากบันทึกความทรงจำดีๆเอาไว้นอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังได้เล่าถึงความสนุกสนานของคอนเสิร์ตที่มีการรวมตัว เป๊ก ออฟ ไอซ์ ในรอบ 11 ปีให้ฟังอีกด้วย
สนุกดีนะครับ เพราะว่าก็จริง ๆ แล้ว เป๊ก ออฟ ไอซ์ เป็นอะไรที่หลาย ๆ คนก็คิดถึง รู้สึกจะไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันมาประมาณ 11 ปี แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีในโอกาส celebrate ให้กับน้องเป๊กอะไรเงี้ยครับ ก็ทั้งไอซ์ทั้งออฟทั้งเป๊กเราก็มีความสุขที่ได้มาทำงานร่วมกัน จริง ๆ แล้วไอซ์อะที่เห็นทำรายการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ จริง ๆ ไม่ใช่รายการจริงจังเลยก็คือไอซ์อะไปเที่ยวแล้วไอซ์ก็เลยรู้สึกว่าไอซ์อยากที่จะบันทึกเป็นแบบว่าความทรงจำเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอซ์ไปมาทั่วโลกแบบ 90 กว่าที่ไอซ์ไม่เคยถ่ายวิดีโอไว้เลย พอเราไม่ได้ไปที่ไหนแล้วเราเพิ่งมานึกออกว่าเฮ้ยพอเรามีแค่ภาพนิ่งอะมันไม่เล่าเรื่อง เราก็เลยแบบถ่ายวิดีโอไปไอซ์ก็มีต้องยกเลิกงานที่ในทางโซนภาคเหนือไปเหมือนกัน ซึ่งนักร้องหลายคนก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยง แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าหลายคนก็ ไม่กล้าที่จะขึ้นไป เพราะว่าสมมุติว่า ไปปุ๊บแล้วต้อง กักตัว 14 วันอย่างเงี้ยภาพผลกระทบมันก็เป็นในวงกว้างไงว่าสุดท้ายแล้วอยากฝากเรื่องความรับผิดชอบไอซ์มี 2 ที่ก็คือมี งานจัดเลี้ยงที่เชียงใหม่กับที่พะเยา ก็ต้องเลื่อนจัดไปก่อน แต่ว่านะตอนนี้อย่างเดือนนี้ธันวาไอซ์ก็ได้อยู่ที่18 job ตอนแรก 20 แล้วก็ cancel ไป 2 ก็เหลือ 18 job ซึ่งสำหรับไอซ์มันดีมาก แต่ถามว่าเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่โอ๊ยถ้าธันวามันต้อง 25 30 อะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนเดิม แต่ว่าไอซ์ว่าทุกคนก็ยินดีและพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ